เขาบอกว่า
เขาบอกว่าเราต้องกิน
ตอนนี้
ตอนนี้
ผมตอนนี้หิวข้าว
แล้วหิวข้าวแล้ว
หิวข้าวแล้ว
Yeah กิน everyone
เขาบอกว่า
เขาบอกว่า
เขาบอกว่าโอ้
เขาบอกว่า
เขาบอกว่า
ทุกคน
กิน กินหิวไหม
ข้าวข้าว
เข้าไปเข้าไป
是不是太晚了？现在在国内几点了？
1点半了。
对不起，我先去吃点东西，好吗？你们快点睡觉。
แม่หมูนั่งลงสวัสดีครับ นั่งลงสวัสดีครับ
So cute.
นั่งลงสวัสดีครับแม่หมูนั่งลงสวัสดีครับ นั่งลงสวัสดีครับ
So cute.
นั่งลงสวัสดีครับ
โอ้พี่แจ๊คมีขนมให้กินแต่กินนี่
So bad. Don't move, don't move. Right here, right here, right here, right here.
Take it.
Take it. Please take it. Here, right here, right here.
Money is like come here.
Huh?
Money.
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 แคบหมูมานี่
แคมูน้องแคมูน้องแคมูเร็วเร็วเร็ว Money.
แคบ
ทำไมทำไม
แคบหมู where's พี่แจ็ค
เอาชอบแค่หมูเราสู้สิคะลูกทำไมเราไม่สู้อ่ะฮะแค่หมูแค่หมูไม่ยอมสู้เอาชอบพี่แจ๊ค
เฮ้ย15 นาทีได้ไหม
กี่ประตูนี้
ได้
เดี๋ยวมีข้างในไหวไหมไม่ไหว
ได้
หลังได้
เก็บจานด้วยจ้า
พี่เต๋าด้วยไหมคะ พี่เต๋าด้วยไหมคะ พี่เต๋าด้วยไหมคะ
Come, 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 come.
Finish.
Oh, amazing.
ไปเรียกทีม All Star มาดีกว่า
Amazing.
I never played like this before. Why? For raining. First time, yeah, lovely. Lovely game.
เหนื่อยมาก
Not yet.
พี่เต๋าเป็นไงบ้างคะ
Half time. You want? You want? Half time.
บอกครึ่งหลังครึ่งแรก
Okay.
One more. Yes.
อีก15นาทีไหวเปล่า
ไหวไหวโอเค 15นาที Another 15 minutes. Another 15 minutes.
Ready?
Good assist. Good assist.
You good, good defense, man.
Yes. You slide พี่วินิต
เฮ้ย15นาทีได้ไหม
กี่ประตูนี้
ประตูเดียว
เดี๋ยวมีครึ่งหลังอีกไหวปะ
เนี่ยลงเลย
ไม่ไหวเลย
I was standing and I see stars like no way, so I have to stop.
ถ่ายรูปหน่อยครับ
Okay.
Park the bus then.
โอ้โห ว้าว
Good defense, man.